สวัสดีค่ะ มอยมอยกายกีแล ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้สุดเซอร์ไพรส์เลยนะคะ แฟนคลับตัวยงช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนบุกถึงบ้านเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีใครมาบ้าง วันนี้มา3ช่องเลยนะคะ3ช่องเลย ต้องขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่ให้ Laa laa นะคะ ตั้งแต่ Laa laa ทำคลิปแรกๆเลยนะคะ จนถึงวันนี้ครบ10,000 sub ที่ เพื่อนๆชาวโลกแล้วก็ทุกๆที่กดติดตาม Laa laa ให้กำลังใจ Laa laa นะคะ เรามาดูกันว่ามีใครมาบ้างนะคะ ช่องแรกค่ะที่สนับสนุนเสมอมา ช่องสุนันทานะคะ
สวัสดีค่ะ
ยายโซอันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะ เวลาทุกคนที่เป็นเพื่อน Laa laa ไลฟ์สดยายโซจะแพ้แว่มาทุกครั้งนะคะ <laughs> แล้วก็
ก่อนเพื่อนเลย
อีกเพื่อนคนหนึ่งก็คือช่องดันนะคะ ช่องดันอันนี้ไม่มีชื่อ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังตลอด แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะอภัยภูลงามค่ะ
ดีค่ะ
อภัยภูลงามนี้จะโผล่บ้างไม่โผล่บ้างนะคะผุบผุบโผล่เพราะว่านางเป็นไรนะตา
ไม่โผล่บ้าง ค่ะ ตาไม่เห็นหู
ไม่เห็นหู
<laughs> แก่แล้วค่ะ
แล้วก็ จะมีญาติพี่น้องนะคะ ทุกคนจะมีช่อง YouTube กันทั้งนั้นนะคะ
จ้า
คอยกดติดตามกดให้กำลังใจ แล้วก็ยายอ้วนๆแสงจันทร์ค่ะ ก็จะกดไปงมๆเศร้าๆทั่ว วันนี้ Laa laa มีความสุขมากๆนะคะ พรุ่งนี้ Laa laa ก็เดินทางลงกรุงเทพเตรียมตัวกลับฟินแลนด์วันที่10นี่ก็คือบินแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแฟนคลับมาที่บ้าน ล่าก็ปลื้มปิติมากค่ะ ก็มีเมนูอะไรนะยาย ที่ยายเป็นคนทำอาหาร
ปลาจุ่มค่ะ
ปลาจุ่มนะคะ
ปลาจุ่ม
แล้วก็มีน้ำมะตูมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Laa laa จะ ร้องเพลงให้ฟังด้วยเด้อ รอติดตามอาจจะมีไลฟ์สดทาง Facebook เพราะว่า YouTube เผื่อติดก็จะแก้ยากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ถือโอกาสฉลอง10,000 sub ด้วยนะคะ ขอบคุณณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณเป็นทางการบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็แฟนคลับอุ๋งอิงทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่าน พี่ๆน้องๆที่คอย support Laa laa ตลอดมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณณวันนี้ณตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย